คืออย่างอย่างที่ผมเลี้ยงทุกวันเนี่ยที่พาลูกเลี้ยงแล้วก็ชาวบ้านละแวกแถวนี้เลี้ยงคือเราอยากสร้างความสำเร็จ
อืม
คำว่าสร้างความสำเร็จคือเรานับหนึ่งไปเรื่อยๆหนึ่งไปจนถึงร้อย
อืม
เราไม่ได้ซื้อความสำเร็จถ้าเราซื้อความสำเร็จเราจะเลี้ยงควายไปทำไม
อ่า
เพราะว่ามันจบแล้วมันสวยแล้วอยู่ในคอกเราจะได้ทำอะไรมันไม่มีอะไรให้ทำนอกจากรอให้คนมาย่องมาชื่นชมบารมีเอกลักษณ์เขาจะคือจะจะจะพูดให้ฟังเลย
โอ้ ค่ะ
ตาแต้ม
ค่ะ
แก้มจ้ำ
ค่ะ
คอสามอ่องครับหนึ่งสองสามขาใส่ถุงเท้า
อ่า
ปากคาบแก้วครับ
ลักษณะก็เหมือนเป็นมังกรตามอ่าหัวเฮงที่คนจีนมองเลยนะคะนี่
ใช่
อันนี้น้องก้องนะคะ ซึ่งเป็นเจ้าของควายตัวนี้นะคะ ซึ่งน้องก้องเคยเลี้ยงดูน้องบีน่ามา น้องก้องนี่เลี้ยงกับเขาคุกคีกับเขาเลี้ยงกับเขายังไงบ้างคะละ
ก็อยู่กับเขาบ่อยๆครับ
อ่า
อยู่กับเขาบ่อยๆแล้วก็ให้หญ้าเป็นเวลา
น้องก้องยังเรียนหนังสืออยู่นะคะ ส่วนมากใช้เวลาว่างทางการเรียนการ มาช่วยอาชีพคุณพ่อในการดูแลควายยังไงบ้างอะคะในการ
ก็
หาอาหารตัดหญ้าเองไหม
ไม่ ก็เสาร์อาทิตย์ครับเวลาว่างก็กลับมาบ้านนะครับ
<laughs> อืม
วันจันทร์ถึงศุกร์ก็ไปโรงเรียนนะครับ
เชื่องมากเลยนะคะ น้องก้อง แล้วอย่างเงี้ยน้องก้องเงี้ยอนาคตของน้องก้องเงี้ยอยากได้สายพันธุ์ยังไงเรามองยังไงอะไรยังไงบ้างไหมคะ
ให้ให้พ่อเป็นคนตัดสินใจเรื่องเขาจะผสมอะไรเลย
เราเป็น อ๋อเราเป็นคนคอยดูแลเขาอย่างเดียวเวลาเขาเจ็บเขาป่วยอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
น้องก้องมาดูแลเขายังไงบ้างอะไรบ้างไหมคะ
ก็มาอยู่ครับแต่ตอนนี้ไม่ค่อยเจ็บค่อยป่วยครับแข็งแรงดี
อืมอ่ะแล้วเราจองตัวเนี้ยเราเราเราชอบลักษณะของเขายังไงถึงจองน้องบีน่าอย่างเงี้ยคะ
ตอนนั้นพ่อผมซื้อมาตอนสิบเดือนครับ
สิบเดือน
แล้วเขาตัวใหญ่มากตัวใหญ่กว่าควายปกติ
อ่า
ที่ผมเคยเลี้ยงแล้วผมก็เลยแบบโอ้โหใหญ่
ชอบเลย
ก็เลยชอบเลยครับตอนนั้น
เรามัดจำกับคุณพ่อเท่าไหร่คะน้องก้อง <laughs> ได้มีการมัดจำกับคุณพ่อไหมตัวนี้ หรือว่าสัญญาใจ
สัญญาใจอย่างเดียวครับ
<laughs> ได้มาสิบเดือนตัวนี้เขากี่ปีสองปี
ตอนนี้ได้ยี่ยี่สิบจะเข้ายี่สิบเจ็ดเดือนนี้ครับ
โอ้ก็สองปีกว่าเนาะสองปีกว่า
ครับ ยี่สิบหกเดือนจะเข้ายี่สิบเจ็ด
เท่ากับว่าตอนนี้คือเขายังเป็นเบบีอยู่ใช่ไหมคะพี่ศักดิ์
ใช่ฟันเพิ่งหลุดเมื่อวานก่อนเนี่ย
อ๋ออ๋อเมื่อกี้คุณแม่เห็นอยู่เหมือนกันหลุดหลุดไปสองซี่มั้ย
ใช่ฟันน้ำนมหลุดแล้วครับ
หลุดสองซี่เท่ากับว่าเขาจะเริ่มเข้าสู่อีก อีกอีกเจริญวัยหนึ่ง
ครับเริ่มจะเป็นเริ่มจะเป็นสาวเต็มตัว
เท่ากับว่าปีหน้านี้เขาก็เริ่มอ่าเริ่มผสมพันธุ์
ก็ ถ้าทั่วไปก็คือถ้าผมคิดว่าสามสิบเดือนอ่ะสองปีครึ่ง
สองปีครึ่ง
คือเราต้องการเลี้ยงเพื่อเพาะพันธุ์
อ่า
เราไม่ได้เน้นที่ว่าสวยงามเท่าไหร่ถ้าคนที่เลี้ยงเลี้ยงควายสวยงามส่วนใหญ่เขาจะสามปีเต็มเขาถึงจะทับ
ค่ะ อืม
แต่เราคิดว่าสามสิบเดือนคือสองปีครึ่งพอดี ที่มาที่ไปนิดนึงบีน่าตัวนี้ได้มาจากพี่สาวที่ที่ผมรักและเคารพเลยพี่หญิงกับพี่ทศอยู่ที่บิ๊กภูฟาร์ม
อืม
อยู่ที่ จังหวัดหนองบัวลำพู
ค่ะ
บ้านหนองบง
พี่ศักดิ์ไปได้มาจากอ่าพวกพี่ๆเขาแล้วอย่างเงี้ย
ใช่พี่เขาให้มาในราคาที่แสนต้นๆคือควายตัวนี้จริงๆแล้วพี่เขาขายทั่วไปก็น่าจะสองสามแสน
อ่า อืม
แต่ด้วยด้วยความที่พอเจอกันได้พูดได้คุยกัน
ไม่
แกบอกว่าเอ้ยชอบว่ะน้องคนนี้ผมก็ชอบพี่สาวพี่สาวก็บอกว่าพี่ให้ไปเลี้ยงดีกว่าแล้วก็ด้วยความที่ว่าจะซื้อให้ลูกชายด้วยแกก็เลยแบ่งแบ่งแบ่งมาให้น้องก้อง
อ่า อ่า อืม
ในราคาที่ตอนนั้นเราซื้อมาหนึ่งแสนสามหมื่นบาทครับพี่สาวแกให้
ใจดีมากเลยพี่สาวพี่ศักดิ์ใจดีมากเลยอ่ะ
ใช่ สุดยอดแล้วแกมาเยี่ยมชมบ่อยๆแกมาดูบีน่ามาเยี่ยมบูน่าประมาณสามครั้งแล้วครับแกมาเยี่ยมบ่อย
อ่า บีน่านี่คือเป็นชื่อดั้งเดิมของเขาหรือว่า
ชื่อเดิมครับ
โอ้
เพราะเราศรัทธาในในตัวพี่แก
อืมบีน่า
คือถ้าเราศรัทธาในเขาเราจะไม่เปลี่ยนชื่อ
อืม
คือเขาตั้งมายังไงเราก็เอาอย่างนั้นแต่บางตัวเราก็มาเปลี่ยนเพราะว่าชื่ออาจจะไม่ไม่ไม่แบบ อยากให้เขามาเริ่มต้นที่เรา
ใช่ใช่เนาะ
แต่ตัวนี้คือเขาเขาเป็นลูกบิ๊กอุทัย
โอ้โห
เป็นลูกบิ๊กอุทัยอีกตัวหนึ่งพ่อเดียวกับมีนาคือแม่เขาจะเป็นทางแบบเจ้าเนื้อหน่อยคือเขาเป็นควายอุทัยอยู่แล้ว
อืม ค่ะอ๋อ
อุทัยพอมาใส่อุทัยเข้าไปอีกมันก็เลยเนี่ย
มันก็เลยโครงสร้างไป
เนี่ยคือเขาจะเขาจะมีจุดเด่นตรงที่ขาเขาเนี่ย
ค่ะ
ขาเขาจะใหญ่พวกลำตัวเขาจะเขาจะดูแข็งแรงมั่นคงแล้วก็ดูบึกพูดง่ายๆคือควายตัวนี้น้องจันจะดูนิดนึงว่าดูดูหันหน้าหน่อยพี่หน้าเนี่ยมันจะเหมือนควายตัวผู้ครับ
นี่
เขาจะมีความเป็นเหมือนควายตัวผู้คือเขา
เออ
เขาจะถ้าดูดีๆไม่ไม่ไม่ดูข้างหลังบางคนก็ว่าพ่อพันธุ์เหรือเสียประมาณนี้ไง
ตัวผู้ ใช่หน้าตาสันเขาสันเขาโด่งจริงเลย
ใช่
บีน่า
คือคือบางทีอย่างเราว่านั่นแหละ
ค่ะ
เราเราต้องให้เครดิตคนที่ให้เรามา
ใช่ ใช่ใจแรกใจเลยพี่
ใช่ต้องให้เครดิตพี่สาวที่ให้ผมมาเพราะว่า ในความคิดผมเนี่ยไอคนซื้อควายที่ว่าเก่งผมว่าไม่ใช่
อืม
มันต้องคนสร้างควาย เราต้องให้เครดิตคนเขาสร้างควาย
เออ
ไอเราแค่มาต่อยอดของเขาน่ะเขาสร้างรากสร้างฐานไอเราแค่มาต่อยอดในความคิดผมนะ
อ่า
ผมผมคิดว่าคนที่เขาสร้างควายอ่ะเขาเก่งกว่าเราเยอะอย่างตัวเนี้ยถ้ามันมาขนาดนี้คือเราเรา เราสามารถออกซ้ายออกขวาได้หมดเราจะเริ่มต้นที่ตรงไหนได้หมด น้องจันจะมองว่าอยากเริ่มต้นที่ความสูงก็ได้
อ่า
อยากเริ่มต้นที่สวยงามก็ได้เอาตรงไหนก่อนก็ได้เพราะว่าเขาคือพูดง่ายๆเขาเขามาดีแล้ว
ใช่โครงสร้างโครงสร้างเขาดีอยู่แล้ว
เขามาดีแล้ว ใช่เขามาดีแล้ว
เหล่ากอเขาดีอยู่แล้ว
ใช่ตอนนี้เขาขาดแค่ความสูง
อืม
แล้วก็ขาดแค่อัตลักษณ์ควายอยู่ที่ว่าเราจะเอาตัวไหนก่อน
และในความคิดของพี่ศักดิ์อ่ะพี่ศักดิ์จะเอาตัวไหนใส่ก่อนตัวนี้
คือตัวนี้ผมคิดว่าผมจะผมจะปรับให้เขาสูงให้ลูกเขาออกมาสูงเพราะเขาได้หมดแล้วแข้งขามาเต็มแล้วแข้งแข้งขาใหญ่ลำตัวยาวแล้วก็เนื้อหนังมีแล้ว
อ่า สูงสายพันธุ์ที่สูงเต๋อมีช้อยเลือกให้พี่ศักดิ์เลือกบ้างไหม
<laughs> ก็อย่างก้าวเจริญอย่างเงี้ยครับ
อ่า
อย่างลุงเพชรอย่างเงี้ยครับ
ใช่โครงสร้างลุงเพชรเขาก็ใหญ่ก้าวเจริญก็ปรับโครงสร้างสูง
ใช่ครับ แต่ตอนนี้ก็คืออย่างลุงเพชรต้องมีต้นทุนพอสมควรถ้าคุณจะใส่ลุงเพชรแต่ถ้าเราอยากอยากให้ชาวบ้านไปกับเราเราก็หาไอ้พวกที่แบบว่าชาวบ้านเขาไปกับเราได้ด้วย
ใช่ อืม
ชาวบ้านบางคนเขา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 ไปไม่ถึงเพราะว่ามันมันค่อนข้างที่จะหายากน้ำเชื้อบางตัว เราก็จะน้ำเชื้อที่มันเป็นสากลหน่อย
อื
เพื่อที่จะให้ชาวบ้านเขาเห็นว่าเออลักษณะนี้ใส่ออกมาแล้วมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้มันจะทำให้ชาวบ้านนับหนึ่งไปกับเราได้
อืม
คืออย่างอย่างที่ผมเลี้ยงทุกวันเนี่ยที่พาลูกเลี้ยงแล้วก็ชาวบ้านละแวกแถวนี้เลี้ยงคือเราอยากสร้างความสำเร็จ
อืม
คำว่าสร้างความสำเร็จคือเรานับหนึ่งไปเรื่อยๆหนึ่งไปจนถึงร้อย
อืม
เราไม่ได้ซื้อความสำเร็จถ้าเราซื้อความสำเร็จเราจะเลี้ยงควายไปทำไม
อ่า
เพราะว่ามันจบแล้วมันสวยแล้วอยู่ในคอกเราจะได้ทำอะไรมันไม่มีอะไรให้ทำนอกจากรอให้คนมาย่องมาชื่นชมบารมี
อย่างนี้เท่ากับว่าพี่สายนี่ก็เริ่มริเริ่มไปตั้งแต่จุดเริ่มต้นไปสู่ความสำเร็จเป็นบันไดทีละขั้นละขั้นละขั้น
ใช่เพราะว่าเราเราอยากให้ชาวบ้านเขาไปกับเราได้
อย่างนี้เท่ากับว่าปลูกฝังน้องก้องเลยสิคะคือแบบว่าปลูกฝังตั้งแต่การเริ่มเลี้ยงดูการพัฒนาไปเรื่อยๆเรื่อย
ใช่อย่างอย่างลูกลูกเราเราก็จะเลี้ยงเราก็จะลักษณะเหมือนให้เขาช่วยเหลือตัวเอง
ๆอืม
อย่างควายเราก็จะลักษณะเหมือนว่าให้เริ่มจากหนึ่งไปเรื่อยๆจากจากมันที่มันไม่มีอะไรเลยให้มันมีอ่องให้มันมีขาให้มันมีตาแต้มแก้มจ้ำ
อืม
คือถ้าเราไปซื้อแบบที่ครบเลยเงินล้านหนึ่งก็ซื้อไม่ได้สักตัว
ใช่
เราค่อยๆทำค่อยๆสร้างอย่างเด็กๆคือผมมีลูกอยู่สี่คน
อ่า
ตอนนี้คือเขาเรียนอยู่ที่สาธิตมหาลัยขอนแก่นทั้งสามคนเขาก็จะอยู่หออยู่อะไรคือเสาร์อาทิตย์เขามีเวลาเขาก็จะมาช่วยแต่บางเสาร์อาทิตย์เขาเรียนพิเศษเขาก็ไม่ได้มาแต่พื้นฐานคือเราเราเราสอนให้ครอบครัวเราเป็นคนที่แบบทำกิจกรรมร่วมกันแล้วก็
ค่ะ โหอย่างนี้เท่ากับว่าพี่ศักดิ์ปลูกฝังน้องก้องตั้งแต่เด็กๆเลยนะคะเนี่ยคืออย่างแรกคือใจเขามาแล้วล่ะใจใจเขามาหนึ่งแล้วล่ะใจที่เขาในการที่จะรักควายดูแลควายอย่างที่สองคือเริ่มเริ่มที่จะ
ให้ ครับ
เดินตามความสำเร็จของพ่อ
ครับ
เนี่ย
คือเราเราให้เขามองว่ามันมันมันไม่มีอะไรต่ำไม่อะไรสูงถ้าเราทำแล้วมันมีความสุขก็ให้เขาทำไป ตัวมอมแมมใช่ว่าจะเป็นคนไม่ดีตัวสะอาดใช่ว่าเป็นคนดี
อืม
คือมันอยู่ที่ใจเราบอกลูกเราว่าอะไรที่มีความสุขก็ให้เขาทำแล้วอาชีพทุกอาชีพมันดีหมด
ใช่มัน
อย่าไปมองว่าอะไร
อย่างเราก็คือแบบว่าอย่างอย่างแนวคิดของพี่ศักดิ์นี่คือจะไม่มองเปลือกนอก
ครับ
เราจะมองแบบว่าการกระทำมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยอยู่ที่ใจของเราที่จะเปิดมองโอเพนว่าเราจะมองลักษณะแบบไหนอะไรอย่างงี้
ใช่ ใช่ ใช่เราเราจะพยายามสอนลูกเราว่าทุกคนน่ะเท่าเทียมกัน
ค่ะ
ยากดีมีจนก็แค่คนหนึ่งคนแล้วลองถามดูว่าอย่างน้องจันลองมองดูคนที่รวยกว่าน้องจันเขาไปกาผู้แทนกาสสได้สองคนไหมล่ะเขาก็กาได้หนึ่งคนเท่าจัน
อ่า อ่า ใช่
ถ้าคุณกาผู้แทนได้ห้าคนหกคนตามจำนวนเงินผมจะนับถืออยู่แต่นี้ทุกคนคือเท่าเทียมกัน
เท่ากับว่าพี่ศักดิ์นี่ผ่าแนวคิดแบบว่าคนที่ไม่กล้ามีแนวคิดแบบว่าไม่กล้าที่จะมาดูควายราคาอ่าปรับเปลี่ยนเปิดใจที่จะมาหันมาเลี้ยงควายงามเลยเนี่ยคือเขาแบบหนึ่งเขาเขากลัวกลัวกลัวถูกปิดโอกาสคือไม่กล้าที่จะตัดสินใจคือเขากลัวคือเขากลัวใจกลัวกลัวสังคมอีกวันนะหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ชาวบ้านเขาจะเป็นอย่างนั้นจริงๆคือชาวบ้านชาวบ้านในสมัยนี้คือหนึ่งเขาจะกลัวความรวย
ใช่
เขาไม่กล้าเข้ามา
อ่า
แต่เราจะพยายามให้เขาเข้ามาแล้วคือเขาได้เห็นว่ามันไม่เป็นอย่างที่เราคิดอ่าหลายๆฟาร์มผมว่าเขาดีเหมือนกันหมดแต่ว่า character ของเจ้าของฟาร์มอาจจะไม่เหมือนกันบางคนอาจจะ อาจจะคุยสนุกบางคนอาจจะเป็นคนเงียบขรึม
อืม
บางคนอาจจะเปิดใจยากแต่อยากให้ชาวบ้านเข้าใจว่าด้วยไลฟ์สไตล์แล้วก็ด้วยความที่แบบ แบบเรามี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  generation หรือมีแนวทางที่จะไปคือมีมีเส้นทางสู่ควายเหมือนกัน
อืม
คือเราหัวใจควายเหมือนกัน
อืม
เราต้องไปเปิดใจเจ้าของฟาร์มให้ได้แล้วเราต้องรู้ว่าสไตล์ character แต่ละแต่ละแต่ละที่เขาเป็นยังไงแต่โดยพื้นฐานแล้วผมคิดว่าทุกคนทุกฟาร์ม
อืม
ก็อยากจะช่วยกันพัฒนาทุกที่แต่ว่าด้วยด้วยไลฟ์สไตล์แต่ละ
ใช่
step หรือว่าแนวความคิดแต่ละฟาร์มมันไม่เหมือนกันแต่ว่าผลสุดท้ายก็คือสู่ความสำเร็จเหมือนกัน
อืม คือแนวคิดไม่เหมือนกันแค่นั้นเองแนวคิดกับใจที่จะยอม
ใช่ แนวแนวคิดกับแนวปฏิบัติอาจจะแตกต่างกันนิดหน่อยแต่ว่าพอเท่ากับแล้วผลลัพธ์ตัวเดียวกัน
อืมอยาก
คือความสำเร็จ
ใช่อยากความสำเร็จอยากพัฒนาสายพันธุ์ที่ดีดีขึ้นไปอีกอะไรอย่างเงี้ยอย่างตัวเนี้ยก็อ่าทายาทของ
ใช่
บิ๊กอุทัย
ครับ
นี่ดูบั้นท้ายเขานะคะพี่เต๋ออายุเขายังน้อยอยู่เนาะ
ครับสองปีกับอีกสองเดือน
สองปี สองปีสองเดือนเอง
ครับ
อืม
สองปีสองเดือนครับบีน่าครับ
แต่เขาก็เจ้าเนื้อจริงๆอย่างที่พี่สาวบอก
เอาเจ้าเนื้อครับ
แล้วอย่างเงี้ยถ้าเราขายแม่พันธุ์เขาไปอย่างเงี้ยโอกาสที่จะกลับซื้อมานี่ยากมาก
ตอนนี้คือควายสองปีมานี้อย่างที่น้องจันกับพี่ต้นน้องเต๋อไปไปหลายๆที่อ่ะจะเห็นว่าราคาควายเนี่ยชาวบ้านเนี่ยแทบไอแทบจามไม่ได้เลยเพราะว่ามันจุก
อืม ใช่ราคาค่อนข้างที่จะแรง
เพราะว่าเพราะว่าเงินเขาไม่ไม่ถึง
ค่ะ
เขาเขาก็จะเขาก็จะมีความอยากแต่ว่ามันตอบสนองตัวเองไม่ได้
อืม
ผมถึงมีทางเลือกว่าให้เขาเอาเอาของที่เขามีอ่ะ
อืม
มาปรับมาปรับค่อยๆปรับ แต่ว่าเขาต้องเขาต้องพิเศษตรงไหนเขาต้องพิเศษตรงที่ชาวบ้านต้องมีความอดทน
อืม
คืออดทนจริงๆเพื่อที่จะนับหนึ่งสองสามสี่ห้า
อืม
เพราะเราไม่มีเงินล้านสมมติว่าตอนนี้ของเขามันเป็นธรรมดาเขาจะทับลูกออกมามันก็จะเป็นประมาณสักสามสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
พอทับหลานออกมามันก็จะเป็นหกสิบเปอร์เซ็นต์
ค่อยๆไล่ไปทีละสเต็ป
ใช่ค่อยๆไล่ไปทีละ step แต่ว่าต้อง
อาจจะใช้เวลาหน่อย
ใช่คือตอนนี้คนจนแล้วคนรากหญ้า สิ่งที่แบบว่าเขาเขาต้องทำจริงๆคือตอนนี้เขาต้องสร้างใจเขาให้ได้
เปิดใจตัวเองให้ได้
ใช่แล้วต้องอดทนแล้วอย่าไปวิ่งตามคนอื่น
อืม
แล้วอย่าไปกู้หนี้ยืมสินมาซื้อ
อืม
มันมันจะลำบากมันจะลำบากเอาแค่ว่าเราค่อยๆไปอันนี้ไม่ได้เป็นการพูดการสอนแต่ว่าเป็นเป็นการแบบแลกเปลี่ยน
แนวคิด
แลกเปลี่ยนแนวคิดแลกเปลี่ยนทัศนคติกัน
ใช่ค่ะใช่
ถ้าอันไหนดีที่ผมพูดไปก็เอาไปใช้อันไหนที่ฟังแล้วไม่ไม่ถูกใจก็ให้ผ่านเลยไป
แต่พี่เป็นคนที่แบบว่าให้แนวคิดที่ชัดเจนมากเลยนะคะคือขึ้นอยู่กับเราเป็นหลัก
ใช่ ใช่ให้เราเอาเอาให้เราเอาไปดูว่าเราจะเอาคำพูดของผมเนี่ย
ใช่
ไปประยุกต์ยังไงเอาไปใช้ยังไงเอาไปทำอะไรได้บ้าง
คือทุกสิ่ง
ถ้าอันไหนเอาไปได้ก็เอาไป
คือทุกสิ่งทุกอย่างล้วนอยู่ที่ตัวเราเองทั้งนั้นตัวเราเองเป็นตัวที่ตัดสินใจทุกสิ่งทุกอย่างว่าแนวคิดจากที่จากจาก
ถูกต้อง
พี่ศักดิ์ให้แนวคิดมาอย่างเงี้ยเราไปปรับยังไงตัดสินใจยังไงเพราะว่าทุกอย่างล้วนที่ใจของเราเองทุกอย่างตัด
ใช่ ใช่
ตัวเราเองเป็นตัดสินใจตัวเราเองเท่านั้นนะคะฝั่งพี่ศักดิ์เนี้ยเรามาแค่เป็นแนวคิดแนวทาง
ใช่ ใช่
ว่าเราจะปรับสายพันธุ์ควายเรายังไง
ผมเสริมนิดนึงคือ
ค่ะ
สำคัญที่สุดคือเราต้องศรัทธาในตัวเองน้องจัน
ค่ะ
ถ้าเราศรัทธาในตัวเอง แล้วก็เชื่อมั่นในตัวเองแล้วก็ไม่ไปวิ่งตามคนอื่นแล้วไม่เอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับใครให้ตัวเองดูด้อย
อืม
เมื่อนั้นแหละเราไปถึงแน่นอนแต่ว่าถ้าคนรวยเขาไปถึงสองปีเราอาจจะเป็นห้าปีหกปีก็ช่างมัน
อืม แต่เราก็ถึง
แต่เราก็ถึงถึงเหมือนกัน
อาจจะช้าหน่อย
ใช่รถอีแตนยังไงมันก็ไปถึงเป้าหมายแต่ว่ามันก็ไปตามรถอีแตนนั่นแหละ
อืม ค่ะ
เราจะไปวิ่งแซงเบนซ์วิ่งแซงบีเอ็มมันเป็นไปได้ยากเราจะเหนื่อย
เห็นภาพเห็นภาพเลยนะคะ
เราจะเหนื่อยที่ผมพยายามพูดคือให้เขาเห็นเห็นภาพ
อืม
ว่าเรามีรถแบบนี้เราก็ไปถึงได้แต่เราไปในลักษณะของเราไปในลักษณะแบบเนี้ยแบบที่น้องเต๋อแบบที่พี่ต้นไปคือไปในลักษณะที่หยอกกันไปคุยกันไปพ่อแม่ลูก
อืม
ขอให้เรามีความสุขความสุขหล่อเลี้ยงเราเวลามันจะเดินเร็ว
อืม
ถ้าเราไปนั่งคิดนอนคิดอยากมีดีอยากมีดีอยากมีดีนั่งภาวนาอยู่งั้นคุณไม่มีทางได้ดีเพราะว่าคุณไปเร่งเวลา
อืม อืม
เวลามันเร่งไม่ได้ต้องให้เวลามันเดินไปตาม step ของมันเวลามันจะเดินเร็วเพราะเรามีอะไรทำอีกมากมายแต่ถ้าเราไปนั่ง
นั่งมองอย่างเดียว
โอ้นั่นแหละ
เมื่อไรมันจะเจริญเติบโตเจริญเติบโตโดยเราไม่หาอย่างอื่นมาควบคู่กันไป
ครับมันเหนื่อยจิตตก
อ่า
อย่าให้ความอิจฉาแล้วก็ความอยากมามาครอบงำจิตใจ
อืม
มันจะเหนื่อย เอาแบบว่าชื่นชมยินดีกับคนอื่นที่เขามีดีกว่าเราเพราะว่าคนเหล่านั้นเขาจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับเราให้เราไปถึงเป้าหมายที่เขายืนให้เราคิดว่าสักวันหนึ่งเราจะไปยืนตรงที่เขายืน
อืม อืม พี่ศักดิ์คะแล้วอย่างน้องบีน่าอย่างเงี้ยเขาปีหน้าเขาก็จะเริ่มมีการอ่าผสมพันธุ์แล้วเงี้ย
ใช่
พี่ศักดิ์ก็จะใส่อ่าก้าวเจริญ
ผมคิดว่าน่าจะประมาณสัก ผลลงนี่แหละครับมิถุนามิถุนานี่ก็น่าจะเต็มสามสิบเดือน
อืม
ก็น่าจะเริ่มเริ่มเริ่มผสมแล้ว
ทำไมถึงเล็งไว้เป็นก้าวเจริญล่ะคะพี่ศักดิ์
เพราะว่าก้าวเจริญเขาจะเขาจะสูงแล้วเขาก็เขาจะเป็นควายแบบหน้ามันจะหล่อหน่อย
อืม ค่ะ
คือตัวนี้หน้ามันแกน่าจะเราจะปรับหน้าแกหน่อยเพราะว่าหน้าแกมันมันหน้าแกจะเป็นแบบว่าหน้ามันคล้ายตัวผู้เกินไป
ตัวผู้อ่า
เราจะปรับให้หน้าเขาหล่อหล่อหน่อยถ้าแบบ แบบดูแบบหวานหน่อยอ่ะ
อืม
เราผมเป็นคนที่ชอบควายหน้าหวานหน่อยแต่ตัวนี้เขาเขาเป็นตัวเมียที่แบบหน้าตาจะดุดันหน่อย แต่ว่าด้วยความที่แบบ พวกมะพร้าวพวกอะไรเขาเขาจะดีหน่อยเนี่ยพวกพวกหน้ามะพร้าวเขาเนี่ยพวกเนี้ยพวกกล้ามเนื้อเขาจะชัดเจน
อืม
ควายตัวเนี้ย
บีน่า
ครับ
โอ้แต่ก้ามะพร้าว
ดูตาเขาจะเป็นเหมือนตาช้างเลยครับเนี่ยตาช้างเลยเนี่ยตาเขา
อืม
ตาเหมือนช้าง
ช้างไหมพี่เต๋อ
ตาเขาจะเหมือนช้างเลยแล้วก็เราที่ฟาร์มเรา
ช้าง
โชคดีหน่อยคือเราได้ปศุสัตว์ทางอำเภอเขามามามาช่วยดูแล
อืม
นี่ครับคุณหมอมาพอดีครับเนี่ยเดี๋ยวคุณหมอเดินมากล้องเลยครับมาเข้ากล้องเลยครับเนี่ยครับ
อ๋อสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ อ่า
เอาครับนี่ครับ
อันนี้คุณหมอผู้ดูแล
ครับคุณหมอผู้ดูแลครับเนี่ย
สถานีควายที่นี่
สถานีควายมีทีมงานประมาณสัก
อ๋อ
ห้าหกคนครับ
อืม
คือนอกจากที่เราเราเลี้ยงควายเนี่ยถ้าเราขาดสัตวแพทย์ที่แบบมีความชำนาญแล้วก็มีความเอาใจใส่ดึกดื่นเที่ยงคืน
ค่ะ
ควายเป็นไรคือพี่แกจะมาด่วน
อืม
คือเขาทำทำด้วยใจ หายากเพราะส่วนใหญ่เขาเป็นเจ้าหน้าที่ประจำประจำอำเภอคือเขาก็จะด้วยไลฟ์สไตล์ที่ด้วยไลฟ์สไตล์ที่เขาเป็นข้าราชการเขาจะทำแค่จันทร์ถึงศุกร์เสาร์อาทิตย์เขาก็พักผ่อน
แม่ เออ บีน่า ค่ะ
แต่แกจะเป็นคนที่ได้ใจชาวบ้าน
อื
ผมโชคผมค่อนข้างโชคดีมากกว่า
ม เจอคุณหมอที่ดีด้วยเจอเจอทีมงานที่ดีด้วย
ใช่ใช่ใช่ ใช่ทำให้เราไม่ท้อ
เหมือนเขาสู้ต่อสู้ไปพร้อมกับพวกเราด้วย
ใช่ถ้าทั่วไปที่อื่นผมไม่ได้ว่านะคือที่อื่นเขาเขาอย่างงุ้นอย่างนี้แต่นี่คือ ผมผมผมดูแกบางทีแกไปทำให้ชาวบ้าน
ค่ะ
แกขี่รถไป เป็นสิบโลยี่สิบโลแกเอากับชาวบ้านร้อยหนึ่งสองร้อย
โอ้
ผมยังว่าแกได้อะไรแกบอกว่าได้ใจครับเสียได้ใจได้ใจชาวบ้านแล้วก็ได้ทำเห็นเขามีความสุข
อืม
แล้วคำพูดที่ผมฟังแกตลอดคือแกจะพูดว่าเขาบ่มีเสีย
โอ
เขาบ่มี
้
เขาบ่มีคือชาวบ้านไม่มี
อ่า ค่ะ
แล้วก็น้ำเชื้อผมที่เอามาไว้อยู่กับแกเนี่ย ประมาณสักสี่ห้าร้อยหลอดนะหมอเนาะ
อื
คือหมอก็จะเอาตรงนี้คือได้มาเท่าไหร่เราก็จะให้เท่านั้นแหละไปผสมให้ชาวบ้าน
ม เท่ากับว่าพี่ทั้งทั้งพี่ศักดิ์ทั้งคุณหมอนี่คือเหมือนเป็นการช่วยชาวบ้านเต็มที่คือเหมือนแบบว่าชาวบ้านยังไม่ค่อยจะมีเราก็ค่อย
ใช่ ไม่มีไม่มีชาวบ้านไม่มีน้ำเชื้อแน่นอนเพราะว่าตอนนี้ชาวบ้านแถวนี้คือจะ
ค่อนข้างที่
ลูกทับแม่ทับพ่อไปกันนี้คือเขาไม่มีความรู้
อ๋อ อืมก็คือเลี้ยงตามแบบตามมีตามเกิดอะไรอย่างเงี้ย
มันถ้าถ้าคุณไม่เคยมาสัมผัสจริงๆ ถ้าแบบข้างบนเขาไม่เคยมาสัมผัสกลุ่มนี้จริงๆอ่ะ
ค่ะ
ยังมีอยู่นะแบบเนี้ย
อืม
คือเขาไม่มีความเข้าใจแล้วเขา ไอ้มันไม่ใช่ใส่กระติบข้าวได้ไม่ได้ใส่ถังน้ำแข็งได้ไอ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 ้น้ำเชื้อเนี่ย
ค่ะ
คือต้องมีเป็นถังแบบโดยเฉพาะใช่ไหมครับ แล้วก็จะต้องเติมไนโตรเจนเติมอะไรน้ำเชื้อบางตัวอยู่ภาคเหนือภาคใต้ภาคกลางเนี่ยชาวบ้านเขาจะไปยังไงเขาจะติดต่อยังไงเขาไม่รู้ครับ
แล้วตรงจุดตรงนี้พี่ศักดิ์มีแนวคิดที่แบบว่าจะช่วยเหลือชาวบ้านโดยการจัดตั้งอ่ากลุ่มพัฒนาอะไรอย่างนี้บ้างไหมคะให้ชาวบ้านได้มีได้ได้ทราบข่าวสารได้มีความรู้เพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ย
คือคือเรา คือเราใช้ใช้สถานีควายของเราเนี่ย
ค่ะ
จัดจัดเป็นศูนย์กลางที่จะช่วยเหลือในสี่ห้าอำเภอแถวนี้แล้วก็หนังน้ำเชื้อคือถ้าถ้าคนไหนเขาหาเองได้ก็ให้เขาหา
ค่ะ
แต่ถ้าคนไหนเขาหาไม่ได้คือเขาก็จะประสานกับคุณหมอว่าเสียเขามีน้ำเชื้อตัวไหนบ้างอะไรบ้างคือเราได้มาเท่าไหร่คือคือเราเอามาหลอดละห้าร้อยเราก็ให้เขาไปในราคานั้นแหละ
อืม
แต่ว่าถ้าเขามีควายตัวไหนดีๆถ้าเขาอยากขายคือให้เขาถามเราเราอยากได้เราก็ซื้อเขามาอะไรเงี้ยคือแลกเปลี่ยนไปดีกว่าอย่างน้อยๆก็ดีกว่าเขาขายตลาดนัดดีกว่าเขาขายอะไรเงี้ย
ใช่ใช่พี่
คือช่วยเหลือกันไป
เพราะว่าบางทีควายของชาวบ้านเนี้ยหนูมองว่าบางทีก็อาจจะมาพัฒนาได้เพราะว่าโครงสร้างเขาก็ไม่ได้เล็กด้อยดอกเป็นอย่างนั้นอาจจะแบบดีเราเพียงแต่เราหาพ่อพันธุ์ที่ดีผสมน้ำเชื้อที่ดีอะไรอย่างนี้
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่
ชาวบ้านเนี้ยเขาก็เข้ามาศึกษาที่ที่สถาน
มามาครับทางอำเภอก็จะพาชาวบ้านมาเรื่อยๆครับมาเรื่อยๆแล้วก็คุณหมอแกก็ให้ความรู้ครับแนะนำตัวนะครับหมออะไรครับ
อ๋อ อ่าคนนี้คือชื่อคุณหมออะไรคะ
หมอหนุ่ยนะครับ
หมออ๋อที่พี่ศักดิ์ที่เมื่อเช้าอืมก็คือคุณหมอหนุ่ยก็คือจะดูแล
ครับหมอหนุ่ยครับ
เจ้าพนักงานสัตวบาลครับ
อ่า อ่า
ดูแลงานด้านผสมเทียมมันอยู่อำเภอศรีดาแต่ของเสียศักดิ์พื้นที่คาบเกี่ยวติดต่อกันหมดก็ใกล้
อื
ครับใกล้ผม
มคุณหมอก็มาดูที่สถานีควายประจำอะไรอย่างนี้
ครับ
กับชาวบ้านพื้นที่ละแวกนี้เลยใช่ไหมคะคุณหมอ
ใช่
อืม
ดูแลตลอดครับก็บางทีก็เสาร์อาทิตย์แทบไม่มีเวลาวันหยุด
ค่ะ
เพราะว่าแกแกต้องดูดูวัวดูควายของหลวงด้วยที่เขามาแจกวัวควายโครงการ
อ๋อ เยอะเยอะเยอะ
งานเยอะแกยังมีใจมีใจที่จะแบบช่วยแบบว่าอยากพัฒนาเพราะผมเคยนั่งคุยกับแกเด็กหนุ่มคนนี้ผมเคยคุยผมเคยเลี้ยงวัวหูสมัยก่อนไม่ได้ใช้หมอคนนี้
เต๋อเต๋อ อ่า
เหนื่อยเลิกเลี้ยงเพราะว่าหมอด้วย
อ๋อ
เพราะว่ามันเหนื่อยแต่พอมาเจอคนนี้ได้เปิดใจได้คุยอะไรคือเราไม่ต้องล่ำไรไม่ต้องไปบอกอะไรคือเขารู้งานของเขาว่าก็เขาจะดูเลยว่าตัวนี้มันขึ้นเมื่อไรเมื่อเอาเสียตัวนี้ เดือนนี้ต้องฉีดยาวัคซีนปากเท้าเปื่อยตัวนี้ต้องฉีดคอบวมตัวนี้ต้องถ่ายพยงพยาธิคือเปลี่ยนเขาเปลี่ยนอะไรคือเขาจัดการให้ผมหมด
อืม
คือเขาจะรู้ว่า คือพูดง่ายๆคือผมพยายามจะบอกน้องจันว่าเขาทำด้วยหัวใจ
ใช่แล้ว
ถ้าคนเราอ่ะ
แล้วคุณหมอเขามีการวางแผนวางอ่าระเบียบของเขามาแล้วอะไรอย่างเงี้ยแนวทางของเขามาแล้ว
มีครับ ใช่ครับ
อ่าก็เลยทำให้เรา
คือเราเราทำงานง่ายถูกต้องเราทำงานง่าย
ทำงานง่าย อ่า พี่ศักดิ์คะตัวนี้คือน้องโอโม
ครับ
ได้มาพร้อมกับอ่า
ตัวนี้ตัวนี้เป็นชื่อโอโม่
ค่ะ
ลูกของเจ้าซูโม่ ตัวนี้ได้มาจากอุบลน้องเปาคันชิดให้มา
โอ้ลูกซูโม่เหมือนกันตัวนี้
ใช่ลูกซูโม่ครับ
แต่ทีนี้ที่คุณแม่แตกต่างเห็นเด่นชัดคือนี่เลยดวงตาของเขา
ใช่เอกเอกลักษณ์เขาจะคือจะจะจะพูดให้ฟังเลย
ค่ะ
ตาแต้ม
ค่ะ
แก้มจ้ำ
ค่ะ
คอสามอ่องครับหนึ่งสองสามขาใส่ถุงเท้า
อ่า
ปากคาบแก้วครับ
ลักษณะก็เหมือนเป็นมังกรตามอ่าหัวเฮงที่คนจีนมองเลยนะคะนี่
ใช่ ใช่
ลักษณะแต่เขามองดูเขามองดูผิวเผินไกลๆก็เหมือนมังกรหน้ามังกรเหมือนกันนะเนี่ยตัวเนี้ย
ใช่เขาจะเขาจะหน้าเหมือนพ่อเขาหน้าเหมือนซูโม่
อืม
คือไลฟ์สไตล์เขาจะเป็นเป็นเป็นหน้าหน้าจะไม่ไม่ไม่สวยแต่ด้วยความที่แบบว่าเป็นควายเจ้าเนื้อครับนะหมุนให้ดูหน่อยนิดนึงเขาจะเป็นควายเจ้าเนื้อครับเนี่ยเดี๋ยวลุงเชียนหมุนให้ดูนิดนึง
ค่ะ
คือเขาจะเป็นควายเจ้าเนื้อลุงเชียนครับนี่ครับ
ซูโม่ก็เป็นควายเจ้าเนื้ออยู่แล้วเนาะพี่เพราะว่า
ใช่ใช่ใช่เขาเป็นควายเจ้าเนื้ออยู่แล้ว
อ่า
คือบุคลิกเขาเขาจะเป็นควายเจ้าเนื้อเขาจะเป็นขี้อายหน่อยครับเขาจะเป็นขี้อายหน่อยเพราะว่าไม่ค่อยได้ ไม่ค่อยได้ออกออกกล้องออกอะไรคงจะตื่นตื่นกล้อง
เออแต่หน้าตาเขาเหมือนจริงๆเลยเนาะเหมือนแบบว่าโอ้โหมังกรคาบแก้วจริงๆถ้าใครดูหนังจีนกำลังภายในอะไรอย่างเงี้ยเอกลักษณ์ชัดเจนมากเลยตรงนี้
เหมือนแบบเหมือนแบบพวกเส้าหลินเลย
อ่าชัดมากเลยอะค่ะพี่แต่ลำตัวของเขานี่คือตอนนี้เขามีน้องมีอะไรไหมคะพี่
ตอนนี้เราเราจะเราจะผสมเขาอยู่อาทิตย์หน้านี่ครับ
ค่ะ
คิดว่าจะใส่ไผ่ทอง
อ๋อพี่ศักดิ์ยังมีน้ำเชื้อไผ่ทอง
มีอยู่ครับ
อืม
ผมจะใส่ไผ่ทองให้ให้คู่กันกับมีนาเพราะเขาอยู่ด้วยกันเขาอยู่ด้วยกันมาแต่เล็กๆเขาติดกัน
อืม
คือโอโม่ด้วยด้วยไลฟ์สไตล์ที่แกเป็นเจ้าเนื้อเจ้าหนัง
ค่ะ
แล้วทีนี้เรามาใส่ไผ่ทองที่เป็นควายยักษ์เข้าไป
อืม
ผมคิดว่าจะเอาความสูงของไผ่ทองเข้ามาเพิ่ม
อ่า
แล้วก็จะเอาหน้าตามาเปลี่ยนมาเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนเขาเขาออก
เออ
คือด้วยไลฟ์สไตล์ที่เขาเขาเป็นควายที่เขาเขาเขาก้อมภาษาอีสานคือเขามันก้อมเข้าไปใช่เขามันแคบ
เขาแคบๆหน่อยใช่ไหมคะอ่า
คือเราจะเอาตัวนั้นเข้ามาเปิดเปิดมิติเปิดหน้าเปิดตาเปลี่ยนคือคือถ้าเป็นภาษาลาวก็คือโอโม่หน้าเขาจะดั้งเขาจะไม่ค่อยมีดั้งเขาจะไม่ค่อยสวยใช่ถ้าเป็นควายถ้าเป็นคนก็คือจะดั้งจะแหมบเขาไม่เหมือนเหมือนเหมือนมีนาเหมือนบีน่า
อ่าดั้งแบบแมบแมบหน่อย อ่า ค่ะ
คือเราจะมาเปลี่ยนเขาตรงเนี้ย
อืม
แต่อย่างอื่นคือเขามีหมดแล้วคืออัตลักษณ์
แต่หน้าตา
อัตลักษณ์ควายไทยชัดเจน
เราจะมาเปรียบหน้าตาของเปลี่ยนหน้าตาของเขาปรับหน้าตาของเขาเฉยๆ
ใช่ กับความสูงนิดนึงแต่ความสูงก็ไม่ขี้เหร่นะครับตอนนี้โอโม่ก็อยู่ที่ร้อยสี่สิบเจ็ด
ใช่ โอ้ยไม่คิดเลยเลยนะพี่เพราะว่า
ใช่ใช่ใช่มีโอกาสมีโอกาสไปต่ออยู่ครับ
โอ้โห ไปต่อเขากี่ปีแล้วคะพี่ศักดิ์
โอโม่ตอนนี้ได้ สามสิบเดือนพอดีครับ
สามสิบเดือนสองสองขวบ
ใช่ สองปีครึ่งครับ
สองปีครึ่ง
ครับ
อืม
เราก็จะผสมเขาแล้วคิดว่าจะใส่ไผ่ทอง
ไผ่ทองเพื่อที่จะปรับอ่าความสูงให้เขาสูงขึ้น
ใช่ใช่
แล้วก็หน้าตา
ใช่เพราะว่าผมมองว่าไผ่ทองเป็นควายยักษ์
อืม
ได้ลูกมาน่าจะเป็นอีกมิติหนึ่งแล้วก็เป็นอีก
ค่ะ
คืออยากลองอ่ะพูดง่ายๆคืออยากทดลองอยากทดลองว่าเขา
อ่า ไหนๆเรามีโอกาสแล้วเนาะอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ใช่เรายังพอมีน้ำเชื้อเหลือแต่ไอตัวอื่นเราเราคิดว่าเราเราใส่ทีหลังก็ได้เพราะมันเป็นมันยังหาจับต้องได้ใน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 ตลาดอยู่ไอ้พวกน้ำเชื้อตัวอื่นแต่ไผ่ทองคือเราใช้เรามันก็หมดไป
อ่า อืม อืม
เพราะว่าพ่อมันไม่มีแล้ว
ใช่ค่ะแต่น้ำเชื้อของพี่ไผ่ทองนี่เหลือเยอะไหมคะพี่
ก็น่าจะสัก สิบกว่าหลอดนี่แหละครับ
โอ้มันเหลือไม่เยอะแล้วนะคะคือแบบว่าเท่ากับว่ามาใส่ในอ่าฟาร์มสถานีควายเรานี่ก็เกือบจะหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่
โอ้เพราะว่าไผ่ทองได้เรามาปรับตัวนี้ได้ก็เท่ากับว่าเพิ่มความสูงให้เขาเพื่อเพื่อเพื่อปรับอัตลักษณ์รูปร่างหน้าตาของเขาด้วยอะไรด้วยแต่ตัวเนี้ยเขาเป็นลูกของเจ้าซูโม่อย่างเงี้ยหนึ่งเขาได้ความได้ความหนาของเขาอยู่แล้วเจ้าเนื้อของเขาอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ได้ ใช่
ได้แบบว่าแข้งขาของเขาใหญ่อยู่แล้ว มันก็ขาดแค่ความสูงของเขาอย่างเดียว
ใช่ขาดแค่ความสูงแล้วก็จะเอามาเพิ่มพวกเอามาเพิ่มพวกพวกพวกกล้ามเนื้อขาพวกอะไรช่วงขาเขาให้กล้ามเนื้อมันดูใหญ่ดูอะไรกว่านี้หน่อย
เออแต่มองอย่างนี้หน้าตาเขาอย่างนี้จริงๆแล้วอย่างที่พี่ศักดิ์บอกเหมือนกัน
เขาจะเป็นถ้าเป็นคนคือจะเป็นคนแบบแบบน่ารักมีมีจุดมีจุดมีเสน่ห์ในตัว
อืมอืม
ถึงเขาจะไม่ใช่คนที่สวยไม่ใช่ควายที่สวยแต่เขาเขาเป็นควายที่น่ามองเป็นควายที่ดูแล้วแบบน่าสนใจคือเขารู้เรื่องด้วย
ค่ะ อ่า อื
เป็นควายที่รู้เรื่องคือกินง่ายอยู่ง่ายนอนง่ายแล้วก็อะไรก็กินพี่สาวคือเขาคู่
ม
buddy เขาเขาจะปล่อยพี่สาวกินให้อิ่มแล้วเขาค่อยเก็บกวาดทีหลัง
บัดดี้ของเขาคือมีนา
คือมีนา
อ๋อ
อยู่ที่นี่จะจะให้อยู่คอกละสองตัวให้เป็น buddy กันเพื่อที่จะหนึ่งคือให้เขาดูกันเวลาเป็นสัตว์ให้เขาไปดมไปดอมกันไปกระตุ้นกัน
อืม
สองคือให้เขามีคู่รู้ใจคือถ้าเขารู้ใจคือเขาเวลานอนมันจะไม่กวนกัน
อืม
ถ้าเราเลี้ยงแบบโรงเรือนใหญ่ๆผมมีความคิดว่าเวลาตัวหนึ่งนอนตัวหนึ่งไปกวน
อื
มันไม่เป็นส่วนตัวเหมือนเรามีห้องนอนของเรา
อ่า
ผมเลยคิดว่าให้เขาอยู่เป็นแบบ buddy
อืมอย่างนี้เขาก็ต้องรู้จักการเสียสละสิคะเนี่ยจากที่พี่
ต้องเสียสละครับ
พี่ศักดิ์พูดมาเมื่อกี้คือเขาให้ buddy เขาอิ่มก่อนแล้วถึงจะโอ
ใช่ใช่เขาต้องเขาเราต้องเอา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 ไอ้ตัวที่มันยอมกันมาอยู่ด้วยกัน
้ อ่า
ถ้าเอาตัวที่ไม่ถูกกันมาอยู่ด้วยกันมันจะเหนื่อยเหนื่อยทั้งคน้เลี้ยงเหนื่อยทั้งควายด้วย
โอ อ่า
ควายก็จะผอมทั้งคู่
อืม
เพราะมันไม่ยอมกัน
หูยแนวคิดมาคุยกับพี่ศักดิ์นี่คือได้แนวคิดแบบแปลกๆหลายแนวทางมากเลยอ่ะคือแบบไม่เคยเจออ่ะ
ไม่เราเอาความคิดจากที่เราเราเคยเป็นเด็กหอไง
อ่าอ่า
ด้วยความที่เป็นมัธยมเราอยู่อัสสัมชัญ
ค่ะ
คือเราเป็นเด็กหอ
อ่า
เราเป็นเด็กหอเราต้องปรับเปลี่ยนตัวเองให้ตัวเองอยู่รอด
อืม
เราเลยคิดว่าเราเราจะทำแบบเนี้ยเราไม่เอาโรงเรือนแบบโรงใหญ่ไปอยู่รวมกันเยอะๆเราเอาแบบว่าเป็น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 ทาวน์เฮาส์อ้าวนี่ห้องนี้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 คือเราจับจับไอ้ตัวที่มันมันนิสัยคล้ายๆกันให้มันอยู่ด้วยกันแล้วมันยอมกันคือถ้าตัวไหนเราซื้อมาใหม่เอามาลองอยู่ด้วยกันแล้วไม่
อืม
work
อืม
เราก็ปรับเปลี่ยนไปเรื่อยเอาจนตัวที่มันถูกใจกันจริงๆ
อืมพี่ศักดิ์สังเกตพฤติกรรมเขายังไงอะคะบุตรมันตั้งสามสิบตัวอย่างเงี้ย
ก็ได้นี่แหละครับนายช่างเชียนครับพี่เชียนครับมือน้ำเรา
อ๋อช่วย ช่วยแบบว่าช่วยแบบว่าสังเกตพฤติกรรม
คือแกแกเป็นคนใจเย็นแล้วแกเป็นคนช่างสังเกตช่างดู
อ่า
แกจะดูว่าตัวไหนมันเข้ากันอะไรกันได้คือแกเป็นคนที่สามารถที่อ่านจิตใจสัตว์ได้คือ
โอ้
คนใจดีใจเย็นมันจะเข้าใจสัตว์
อืม
มันทำงานง่ายคือเราอะไรก็แล้วแต่ เราจะทำเองไม่ได้ทั้งหมดถ้าเราไม่มีทีมงานดีๆผมยกเครดิตให้เขาเพราะว่าถ้าไม่มีพวกเขาผมเหนื่อยเหนื่อยแน่นอน
อืม อ่า แน่นอนค่ะหนูก็ยอมรับอย่างนั้น
<laughs>
<laughs> เพราะว่าขนาดพี่จัดแนวคิดแนวระบบว่าต้องหาคู่ buddy นี่ก็แปลกแล้วนะคะเพราะว่าหนูก็เพิ่งเคยเจอแนวคิดแบบนี้เหมือนกันคือแบบว่าหา buddy แต่ละตัวนี่มันไม่ใช่เข้ากันง่ายๆนะคะพฤติกรรมแต่ละตัวมาไม่เหมือนกัน
ใช่ อืม
โหพวกพี่นี่สุดยอดมากเลยอ่ะคือสังเกตเข้าใจอ่าอารมณ์ของควายจิตใจของเขาอะไรอย่างเงี้ยคือตัวไหนที่มันสามารถอยู่ด้วยกันได้อะไรอย่างเงี้ยอืม
ใช่ ค่อยๆค่อยๆทำไปค่อยๆปรับไปถ้าอันไหนดีที่ผมพูดหรือว่าผมเสนอมาถ้ามันน่าเอาไปปรับเปลี่ยนไปใช้ในฟาร์มพวกท่านก็ยินดีนะครับ
อ่า
แล้วมีอะไรถ้ามีโอกาสก็ ทักเฟซมาได้ Station Red หรือว่าโทรมาคุยยินดี
อืม ใช่พี่พี่ศักดิ์จะ open มากเลยนะคะแบบว่าถ้าข้องใจสงสัยอะไรเงี้ย ติดตามทางเฟซพี่ศักดิ์ได้เลยหรือว่าทางเพจพี่ศักดิ์ทางเพจที่สถานีควายมีเพจด้วยใช่ไหมคะพี่ศักดิ์นี่ติดต่อสถานีควายได้เลยเพราะว่าเดี๋ยวพี่ศักดิ์เข้าไปตอบให้ความรู้ให้คำอ่าข้อคิดข้อแนะนำต่างๆด้วยใช่ไหมคะพี่
ครับ ครับ ได้ครับ